mais sung kha am na ko de ma ho an ne sang phoe mi long thop long ya phut kiew kap lue lue long nguen tong han no pha dai sem wa pa wa mi ma long nai phuak kiew lue nguen tong het ching hih ha ching hih khwam nai pen anlap pise kap ching khan jai khang jai wai nai ching het doi lai yathanan an nai pe phuak ning le de hu ti pong man ma kam liew yu ya วันเกิดกลงในเจ้าหกมองสุกนาล่างตาดีงามเย้าเสวายพลาขำสินหะเอาเตียนขาวสามแดมเละย,ยามือเอาเตียนนั่นเดี๋ยวเเอานิ้มมือเละตั้งยิ้วกว้อยยิบดีปลายเตียนตั้งอันมีใส่มันนั่นเสอเอามาอยู่ยา่าเพราะว่าเอามาเย้าเตี๋ยเละเต็มใส่เนื้อเตียนั่นปุกทางสารนังแกสาม,มีในเสตีกลนเตียน,นั่นเต็มใส่ป้านาน้มลูกวันเจ้าเก่าตาเฮ็ดนั่นเสขึ้นเอาเนิ้วมือเละีิวว้มก้อยกีบ เสขึ้นไหวเห็ดนั้นขึ้นเอาแทงแหลมหนึ่งเตมแทงธรรมังสารนังกสามีแ,มาแทงเหลยมหนึ่งเอาแทงแหลมหนึ่งเหมือนหนังวามาานันเสื้เอเตมแทงสังขังสารนังกสามีเยา่าเกาะส่งยืนเนตตาผีสังสะก,กล้วยให้ครบสามเหลี่ยมฮานั่นนะเสียเย่าเอาตีมือยี่ว้เต็นสามเหลี่ยมนั้นห้อม,มือโซบปากหลอดวะ พวกทางสารนังกสามิสังกงปามายะธรรมังสารนังกสามิสังกงปามายะสังขังสารนังกสามิสังกงปามายะเนี่ยหยกเป่าใส่ตาสามสิบแปดปกตาเหยาะกอเอาไว้ดีงามเสยพอถึงกลางค่้าเอาไตหลู่พลาเป็นเจ้าหลู่ป้ามบอกน้ำเสตาย่าเมือไตหลู่ปูเจาะอยู่พ่องเลียมเตียนลูกนั้นเอาสารนักงสามป้านางเก่านับปันหมัก โต๊ะไพ่เตียงปอสุดตาเฮ็ดโดยหลายปอกเลยอําป้นสามปอกตีหูลองตังมันมาอํำห้างเนี่ยเยา้าอันนี้ก็คู่โสกดกอดตะไรค่ะเนาะอ่าลองดีเหมืองกะลาเงินข้าเมาค่คาก็ดตะไรอ่าอันนี้ก็จำเฮ็ดโดยค่ะเนาะไม่สรงค่ะ